ในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เจ้าพ่อสามประการ ช่วยโปรดดลบันดาลปกป้องคุ้มครอง พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา กิจการหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข ตลอดปีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่